เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.นะครับเขาเตรียมเปิดสอบครูผู้ช่วยเป็นรอบทั่วไปนะครับรับสมัครบุคคลทั่วไปประจำปี 2563 นะครับโดยเขาจะปรับหลักเกณฑ์เนื้อหาในการสอบภาคกใหม่ให้เหมือนกับภาคกของสำนักงานกพ.นะครับโดยการสอบแข่งขันเนี่ยครูผู้ช่วยนะครับกรณีสอบแข่งขันบุคคลทั่วไปมีตำแหน่งว่างในขณะนี้ 10,438 อัตราซึ่งเขาจะสอบแข่งขันในวันที่ 29-30 สิงหาคม 63 นะครับส่วนในปีต่อไปเนี่ยจะว่างเพิ่มอีก 11,198 อัตราทำให้ภายใน 2 ปีนี้จะมีครูเข้าสู่ตำแหน่งใหม่เพิ่มจำนวน 21,636 อัตรานะครับ สำหรับกำหนดการสอบครูประจำปี 2563 เนี่ยนะครับเขาจะประกาศรับสมัครนะครับทั่วประเทศนะครับภายในวันที่ 9 กรกฎาคม 63 และจะรับสมัครพร้อมกันในวันที่ 17 ถึง 23 กรกฎาคม 2563 ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับโดยประกาศรายชื่อในวันที่ 6 สิงหาคม 63 สอบภาคกวันที่ 29 สิงหาคมภาคข30 สิงหาคม 63 นะครับและก็ประกาศรายชื่อในวันที่ 7 กันยายน 2563 นะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีความประสงค์จะสมัครสอบเข้ารับราชการเป็นบุคลากรทางการศึกษานะครับในตำแหน่งครูผู้ช่วยประจำปี 2563 ท่านสามารถไปดูรายละเอียดได้นะครับในเขตพื้นที่การศึกษาที่อยู่ใกล้กับท่านนะครับหรือท่านมีความประสงค์จะไปสมัครสอบแข่งขันโดยเขาจะรับสมัครสอบนะครับในระหว่างวันที่ 17 ถึง 23 กรกฎาคม 2563 โดยรับสมัครไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าและอย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ